สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูปูก็จะมาแบ่งปันความรู้ ด้านศิลปะให้กับทุกคนอีกนะคะ เราจะมาวาดรูปกันนะคะ วันนี้วันเราจะมาวาดร่างภาพนะคะ ร่างภาพ คีอานูรีฟนะคะ จอนห์วิคนะคะ ตอนนี้นะคะ มี เอฟ ซี ขอมานะคะ ครูก็จะมาวาดด้วยสีน้ำให้ชมกันนะคะ ครูก็จะมาร่างภาพก่อนนะคะ ด้วยดินสอแหลมเฟี้ยวกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวครูจะมาเหลาดินสอให้ ดูกันนะคะ ทุกคนจะได้ไม่กลัวนะคะ เออ นี่ก็คือที่เหลาดินสอของครูปูนะคะ เราหา พลาสติกมานะคะ นี่เป็นฝากล่องช็อกโกแลตนะคะ เราก็เอามานะคะ หยิบของ ใกล้ตัวของเรานะคะ มาใช้เป็นประโยชน์นะคะ มือนิ้วของเราจะได้ไม่เปื้อนนะคะ ครูก็ เหลาดูสีแหลมมากเลยนะคะ แล้วก็ใช้คัตเตอร์นะคะ เหลานะคะ เอาละค่ะ ไม่ต้องกลัวหักนะคะ เพราะว่าไส้แข็งมากเลยนะคะ ไส้แข็งแรงมากนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาวาดกัน แต่ว่าครูปู ว่าอันนี้นะ จะหักหรือเปล่านะ ไม่ ไม่หักนะคะ ลองดูนะคะ เอาละค่ะ เรามาดู กันนะคะ วิธีการร่างภาพนะคะ เพื่อจะ วาดด้วยสีน้ำนะคะ ครูจะวาดดวงตาก่อนนะคะ ร่างภาพดวงตาของเขาก่อนนะคะ เบาๆนะคะ เบาๆมือนะคะ คือไส้ดินสอแข็งมากเลยนะคะ เราจะ เราต้องลองใช้ดูนะคะ เราจะไม่ คือเขาบอกว่า อะไรนะ ครูปูเคยอ่านเจอเขาบอกว่ายิ่งเรากลัวสิ่งไหนให้เราทำสิ่งนั้นนะคะ อย่างเรากลัวว่าดินสอแหลมใช่ไหมคะ ลอง ลองดูสิคะ ลองเหลาแล้วก็มาวาดดูนะคะ แล้วก็ เราจะรู้เลยว่า ไม่ ไม่หักเลยนะคะ แล้วก็วาดง่ายมากด้วยนะคะ ขออภัยค่ะ กล้องสายนิดนึงนะคะ ครูปูก็จะร่างภาพ ให้ดูกันนะคะ วันนี้นะคะ ปกติครูจะใช้ดินสอกดนะคะ แท่งประจำนะคะ เอช บี นะคะ ดินสอกดใช้ร่างภาพเพื่อวาดสีน้ำนะคะ แต่วันนี้ก็รู้สึกติดใจนะคะ ในการใช้ดินสอ ปลายแหลมขนาดนี้นะคะ ทำให้เราร่างภาพได้ง่ายมากเลยนะคะ เราจับดินสอ เราไม่ต้องบังคับน้ำหนักมือมากเลยค่ะ ไม่ต้องกดน้ำหนักมืออะไรเลยนะคะ อันนี้นะคะ ก็ลอง ฝึกวาดกันดูนะคะ เราจะได้ไม่ต้อง เอ่อ กลัวนะคะว่าดินสอจะหักนะคะ เพราะว่า อืม ครูปูพูดซ้ำอีกแล้ว <laughs> นั่นแหละค่ะ ต้องลองทำดูนะคะ ต้องลอง ต้องลองดูนะคะ วาดดีมากๆเลยนะคะ นี้นะคะครูปูก็จะโค้งนะคะ โค้งตามนี้นะคะ ร่างภาพไปเลยนะคะ ใส่แสงเงาไปด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวค่อยลบออกก็ได้นะคะ ทุกคนจะได้เห็นแสงเงานะคะ ชัดเจนนะคะ เออ ครูปูมี เอ่อ เทคนิคนะคะ นิดหน่อยนะคะ ที่จะมาแบ่งปันนะคะ วิธีการวาดดวงตานะคะ โดยเฉพาะแววตานะคะ เราจะต้องวาดตำแหน่งแววตาให้เหมือนกับแบบที่สุดเลยนะคะ ไม่งั้นนะคะ แววตาจะทำให้ เอ่อ สายตาเปลี่ยนไปมองทางอื่นได้นะคะ เข้าใจไหมคะ ที่ครูปูอธิบายเนี่ย คือแบบว่าเราจะต้องตำแหน่งเนี่ย ใช่ไหมคะ แววตาสีขาวเนี่ย ใช่ไหมคะ จากประสบการณ์ที่ครูปูวาดรูปคนมานะคะ ถ้าเราวาดแบบตำแหน่งไม่ ไม่เหมือนแบบนะคะ ตาเขาก็จะมองไปอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ ให้ความใส่ใจรายละเอียดนะคะ ในการวาดแววตานะคะ ให้ตำแหน่งนะคะ ใกล้เคียงกับต้นแบบที่สุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะลูกตาดำด้วยนะคะ กะระยะห่างแต่ละจุดเนี่ยน่ะ ต้องให้แม่นยำทีเดียวนะคะ ต้องสังเกตรายละเอียดนะคะ แววตาก็คือเนี่ยค่ะ กลมๆจุดขาวนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ตำแหน่งใกล้ขอบตาบนมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราอยู่ตรงกลางก็อาจจะเปลี่ยนเลยนะคะ สายตาก็จะมองไปอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ มีส่วนนะคะตรงนี้นะคะ จากประสบการณ์ที่ครูปูชอบวาดรูปคนเนี่ยแหละค่ะ เวลาเราวาดผิดตำแหน่งนะคะ แววตาเปลี่ยน สายตาก็มองเปลี่ยนไปเลยนะคะ ดังนั้นเราจะต้องพยายามนะคะ สังเกตตีแบบให้ออกนะคะ เราถึงจะวาดรูปได้เหมือนหรือใกล้เคียงที่สุดนะคะ ครูปูก็อาจจะไม่ได้วาดเหมือนเป๊ะปังอลังเวอร์มากนะคะ แต่ก็พยายามนะคะ คือการที่เราจะวาดได้เหมือนนะคะ ก็ต้องอาศัยการฝึกบ่อยๆนะคะ นี่นะคะ ครูปูก็ร่างภาพของเขาไว้แล้วนะคะ ใส่แสงเงาจมูกเลย เดี๋ยวค่อยลบอีกทีนึงนะคะ เพื่อกะระยะห่างแต่ละจุดให้ได้แม่นยำนะคะ เห็นไหมคะ ดินสอวาดแบบเบาๆมากเลยนะคะ เบามือมากเลย แทบไม่ต้องออกแรงกดอะไรเลยนะคะ จริงนะคะ กดเส้นที่เราต้องการให้เข้มแค่นั้นเอง ไม่เชื่อก็ ไม่ ไม่ใช่ว่าอย่าลบหลู่ <laughs> ไม่ได้สอนเรื่อง จิตวิญญาณ ไม่ใช่ค่ะ หมายถึงว่าไม่เชื่อก็ต้องลองดูนะคะ เราจะได้รู้ด้วยตัวเอง เห็นด้วยตัวเองนะคะ ลองเหลาดินสอแบบที่ครูปูบอกเนี่ยนะคะ เราจะวาดรูปได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วเราจะชอบเลยนะคะ เนี่ยติดใจเลยนะคะ วางดินสอกด สี่ บี เจ้าประจำนะคะ ที่ใช้อยู่เลยนะคะ นี่นะคะ ก็คือดินสอของน้องๆนี่แหละค่ะ ที่ใช้เขียนหนังสือนะคะ เป็นรูปตุ๊กตุ่นตุ๊กตาแบบต่างๆนะคะ ครูปูก็โละของที่บอกว่าโละของหลานมานี่แหละค่ะ ก็มาใช้ประโยชน์เห็นไหมคะ อะไรที่นอนแอ้งแม้งอยู่เฉยๆก็ไม่เกิดประโยชน์นะคะ เราก็นำมาใช้นะคะ ให้เกิดประโยชน์นะคะ ให้ ให้เกิดผลงานนะคะ ดินสอนะคะ ที่วางไว้เฉยๆนะคะ เราก็เอามาใช้วาดรูปนะคะ <laughs> ให้เกิดผลงานนะคะ นี่นะคะ ครูปูก็จะร่างภาพนะคะ คีอานูรีฟนะคะ เรื่องอะไรนะ จอห์นวิกนะคะ นี่คะ เดี๋ยวเรามาระบายสีน้ำกันนะคะ เพราะว่าครูปูอยากให้เห็นเป็นภาพสีนะคะ ตอนแรกว่าจะวาดขาวดำธรรมดานะคะ แต่ว่าภาพนี้นะคะ ผิวเนื้อผิวอะไรแบบเนี้ยดูแบบน่าระบายเป็นสีมากกว่านะคะ เราก็เลยจะต้อง อืม เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนความคิดนะคะ ที่จะวาดขาวดำมาเป็นวาดสีแทนนะคะ เพื่อที่เราจะได้เห็นสีสันชัดเจนนะคะ เอาละค่ะ เราวาดตำแหน่งรอยพระบาทกานะคะ รอยพระบาทกา <laughs> ประสบการณ์ชีวิตนะคะ หางตานะคะ มีเส้นนะคะ นี่นะคะ ครูก็จะร่างหนวดนะคะ กะระยะหนวดนะคะ ตำแหน่งหนวดนะคะ ออกมาประมาณไหนนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นแสงเงานะคะ ก็จะร่างภาพไปเลยนะคะ หนวดนะคะ ตำแหน่งหนวดนะคะ คิ้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีคิ้วตกลงมาเส้นหนึ่งสองเส้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขมับ ตำแหน่งขมับนะคะ เราก็ร่างไว้เลยนะคะ ด้วยดินสอแหลมเฟี้ยวกันเลยทีเดียวนะคะ ครูปูบอกจากคลิปที่แล้วนะคะ มีคอมเมนต์มามากมายเลยนะคะ กลัวดินสอหักนะคะ ลุ้นกันใหญ่ <laughs> ก็เป็นอะไรที่ครูปูคิดคาดไม่ถึงนะคะ ว่ากลายเป็นว่าผู้ชมนะคะ มาดูคลิปครูปูกลายเป็นมาลุ้นว่ากลัวดินสอหัก เพราะจริงๆแล้วใช้ สี่ บี ก็หักเป็นประจำ ทำผู้ผู้ชมตกใจเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ คราวนี้นะคะ มาแบบดินสอแหลมเฟี้ยวอีกนะคะ แต่กลับไม่หักนะคะ เพราะว่าเนื้อไส้มันแข็งจริงๆนะคะ ก็ถึงบอกว่าต้องลองต้องลองนะคะ จะได้รู้เลยนะคะ คราวนี้เราจะได้ไม่กลัวหักอีกต่อไปนะคะ นี่นะคะครูก็จะมาลากคิ้วนะคะ แต่ไม่ใช่คิ้ว <laughs> เอาสมาธิมาหน่อยค่ะ วาดหนวดแล้วว่าคิ้วนี้ <laughs> ไกลอยู่นะคะ ไกลอยู่ นี่นะคะ ก็ลองฝึกวาดดูนะคะ ทุกคนจะวาดได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นหนวดเขาตรงด้านข้างของเขานะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็วาดผมนะคะ ไม่ใช่ ก็ขออภัยค่ะ นี่ก็ลากหน้าผากนะคะ แล้วก็ช่วงร่องลึกตรงนี้นะคะ จมูกนะคะ ตรงนี้ก็ตำแหน่งขนจากเครานะคะ ขึ้นมาตรงนี้หน่อยนะคะ ครูจะร่างภาพไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาระบายสีกันนะคะ ทีหลังนะคะ คลิปนี้ก็ขอร่างภาพให้ทุกคนเป็นแรงบันดาลใจนะคะ หยิบดินสอของน้องๆลูกๆหลานๆนะคะ มาใช้กันได้เลยนะคะ เพราะว่าครูปูไม่ได้ใช้ของสเตตเลอร์นะคะ อันนี้ใช้ของน้องๆหนูๆเป็นรูปด้ามการ์ตูนนะคะ เป็นบาร์บี้บ้างก็มีนะคะ แล้วแต่นะคะ ทุกคนก็ลองใช้ดินสอ เมื่อก่อนนะ แหมเมินเหรอ เธอไม่สนใจฉันเลยนะ ดินสอพวกนี้นะ ไว้สำหรับน้องเขียนหนังสือนะคะ ตอนนี้หลานๆโละมานะคะ ครูปุ๊กก็เลยเห็นความสำคัญนะคะ เลยลองหยิบมาเหลาเส้นแหลมเลยนะคะ แล้วเราก็มาร่างภาพคราวนี้ ก็เกิดเป็นผลงานสร้างสรรค์นะคะขึ้นมานะคะ ใครชอบวาดรูปนะคะ อย่าลืมนะคะ หยิบดินสอกระดาษมาเลยนะคะ วาดฝึกวาดบ่อยๆนะคะ ลากเส้นนะคะ ฝึกลากเส้นแล้วก็เราก็จะ เอ่อ ร่างได้คล่องแคล่วว่องไวกันเลยทีเดียวนะคะ นี่กูจะลากผมของเขาก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าผากนะคะ ทิศทางของผมนะคะ เราดูนะคะ ตำแหน่งหูนะคะ สูงกว่าคิ้วนะคะ เดี๋ยวเราโค้งผมตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ตำแหน่งหางคิ้วใช่ไหมคะ หูก็สูงกว่านะคะ สูงกว่าหางคิ้วนะคะ นี่คือการกะระยะนะคะ ร่างภาพนะคะ แล้วก็ลากนะคะ อืม นี่นะคะ เราก็ลากขอบนะคะ ใบหูขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ช่วงใบหูของเขาจะ ตรงนี้จะแคบเข้ามานะคะ เราก็ระบายผมไปเลยนะคะ แล้วก็เป็นคอลงมานะคะ เป็นคอลงมา จากนั้นนะคะ ตำแหน่งทิศทางของเส้นผมนะคะ ลงตรงนี้ไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเส้นโค้งหน่อย เส้นโค้งตวัดนะคะ แล้วเราก็ลากตรงนี้เลยออกมานะคะ ใบหูนะคะ เน้นใบหูขึ้นมานะคะ ดูตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งของผม มีการซอยสไลด์สะบัดปลายด้วยนะคะ <laughs> ครูก็คือแบบว่า เวลาเราวาดบรรยายนะคะ ผู้ชมจะได้เข้าใจนะคะ อย่างลึกซึ้งนะคะ ครูปูคิดอย่างนี้นะคะ ว่าเมื่อเรามาแบ่งปันความรู้นะคะ จากประสบการณ์ที่เราฝึกวาดด้วยตัวเราเองมานานนะคะ เราก็อืม จะว่ารู้แจ้งเห็นจริงก็ ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราก็ฝึกมานานพอสมควรนะคะ รู้แจ้งเห็นจริงนะคะ ตื่นรู้ <laughs> ครูปูพูด พูดเรื่องอะไรธรรมะหรือเปล่า ตื่นรู้นะคะ คือแบบเวลาเราฝึกอะไรบ่อยๆอะ เราก็จะจับจุดได้นะคะ คำว่าจับจุดได้นะ ทุกคนน่ะ ทุกคนทำได้นะคะ อย่าบอกว่าตัวเองทำไม่ได้ เพราะว่าถ้าบอกทำไม่ได้เราก็จะไม่อยากทำแล้วนะคะ เราต้องบอกว่าเราทำได้นะคะ ถ้าเราทำฝึกซ้ำๆบ่อยๆนะคะ เราก็จะทำได้แน่นอนนะคะ ต่อไปเรามาวาดคอของเขากันนะคะ คอเสื้อนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเส้นของคอลงมานะคะ นะคะ ครูก็จะล่างเสื้อคอกลมตัวในของเขานะคะ แล้วก็ล่างเสื้อสูทนะคะ ออกมานะคะ ลากไปเลย มั่นใจไปเลยนะคะ ลากแบบมั่นใจไปเลยนะคะ ฝึกเส้นมั่นใจไปเลย เนี่ย ดูไป แล้วก็ตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งรอยตัดต่อปกของสูทนะคะ อยู่ตรงโค้งคอพอดีเลย เนี่ย วิธีการสังเกตรายละเอียดเนี่ย ก็คือเป็นอย่างนี้นะคะ เอาละค่ะ เราก็ล่างมานะคะ โอเค พอจะทำได้ไหมคะ พอจะร่างภาพกันได้ไหมคะ นี่นะคะ ปกเสื้อลงมานะคะ มีเส้นตัดต่อไหล่นะคะ นี่นะคะ โอเค เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ครูปุ๊กก็มาสเก็ตให้ดูนะคะ แบบคลิปสั้นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาระบายสีกันนะคะ ต้องใช้เวลานานนะคะ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆ ให้ทุกคนลองร่างภาพกันดูนะคะ ด้วยดินสอแหลมเฟี้ยวนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปเหลาดินสอแหลมมาใช้กันดูนะคะ แล้วเราจะหายกลัวความแหลมของดินสอเลย <laughs> นะคะ ครูก็ฝากไว้ตรงนี้นะคะ ฝากไว้ตรงนี้นะคะ ครูก็ร่างภาพให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอลบเอ่อช่วงขมับหน่อยนะคะ รู้สึกว่าจะเข้ามาหน่อยนะคะ ตรงนี้นะคะ กะระยะให้ดีนะคะ สูงขึ้นมาประมาณไหนนะคะ ตวัดเส้นออกไปเลยค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ครูปุ๊กก็วาดให้ชมกันนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนนะคะ จะมีแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูปขึ้นมาบ้างนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพบกันใหม่นะคะ มาระบายสีน้ำกันนะคะ วันนี้ครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและการรับชม การกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มาระบายสีน้ำด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ